แกงยังไงให้ปลาของเราไม่เละ แกงยังไงให้ปลาของเราไม่คาว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูแกงป่าปลาทับทิมมาฝากค่ะ ก่อนเราจะไปรับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็แน่นอน แกงป่าปลาทับทิมเราก็จะต้องมีปลาทับทิมค่ะหนึ่งตัว ตัวละโลกว่าค่ะ ประมาณโลสองขีดนี่ค่ะหนึ่งตัวพริกแกงค่ะพริกแกงเผ็ดหนึ่งร้อยกรัม ถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อน หน่อไม้สำหรับหน่อไม้อุ๋ยแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแล้วนำไปต้มในน้ำเดือดครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่เลยนะ ต้มน้ำทิ้งทีนึงค่ะสำหรับมะเขือเปราะให้แช่ในน้ำส้มสายชูผสมเกลือค่ะ จะทำให้มะเขือของเราไม่ดำค่ะ กระชายหั่นเส้น ใบมะกรูดฉีก พริกแดงหั่น พริกขี้หนู สำหรับวันนี้นะอุ๋ยก็จะใช้ตัวช่วยค่ะ ซุปก้อนค่ะ ให้เราค่ะตั้งน้ำเลยค่ะ จะใช้หม้อหรือจะใช้กระทะแบบอุ๋ยได้เลยค่ะ อุ๋ยก็จะใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนค่ะ แล้วคนให้ละลายเลยค่ะ วิธีการแกงป่าปลาของอุ๋ยนะอุ๋ยเวลาแกงก็จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ หลายๆคนบอกว่าเวลาแกงแล้วมันชอบคาวนะ ลองเอาเทคนิคอุ๋ยไปใช้ดูค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่รู้กันเนาะ ถ้าเราใส่ปลาลงไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดเนี่ย มันจะทำให้ปลาของเราคาว ยิ่งใครที่ไม่ชอบทานปลาต้มอยู่แล้วด้วยนะ แต่ยิ่งบอกเลยค่ะว่าคาว แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดค่ะ การที่ทำให้น้ำเดือดจัด เวลาเราใส่ปลาลงไปจะทำให้ปลาของเราไม่คาวค่ะ เมื่อน้ำเดือดจัดแบบนี้ให้เราหยอดปลาลงไปเลยค่ะ ปลาชิ้นใหญ่ที่สุดหย่อนลงไปก่อนเลยนะ เวลาเราหย่อนปลาลงไปแล้วอะถ้าเกิดเขาหยุดเดือดให้เราหยุดหย่อนนะ นี่เลยค่ะ วิก็จะใช้วิธีแบบนี้นะ ใส่ปลาลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะรอให้เขากลับมาเดือดอีกครั้งนึงก่อน แล้ววิก็จะหย่อน หย่อนไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดนะ เราก็หย่อนลงไปอีก แล้วเราก็จะมาช้อนค่ะ ส่วนของฟองนะตรงนี้ออกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่เขาเดือดเดือดจัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วปลาก็สุกแล้วนะ ให้เราตักปลาขึ้นเลยค่ะ ตักปลาขึ้นมาก่อนเลย เมื่อเราตักปลาจนหมดแล้ว นี่ค่ะ ให้เราใส่พริก แกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะ แล้วให้เรานำพริกขี้หนูค่ะ โขลกตำให้พอหยาบแบบนี้นะคะ สำหรับพริกขี้หนูแล้วแต่ความชอบเลยค่ะชอบเผ็ดมากก็ใส่มากได้เลยค่ะ พริกขี้หนูจะทำให้แกงป่าของเราแซ่บขึ้นหอม นี่เลยค่ะ ให้เราใส่หน่อไม้ลงไปเลย มะเขือค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะเมื่อสักครู่นี้อุ๋ยก็ใส่ซุปก้อนลงไปแล้วค่ะก็มีรสชาติออกเค็มหน่อยนะ แกงป่านี่คือรสชาติออกเค็มอย่างเดียวเลยค่ะ เน้นเค็มเลยนะ มีรสชาติออกเค็มรสเดียวส่วนความหวานค่ะเราตัดแค่ให้รสชาติไม่เค็มโดดค่ะด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะ ครึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราชิมรสกันนะ ถ้าเราไปใส่ปลาตอนหลังเนี่ยหวิแน่นอนเลยค่ะว่าเวลาเจอผักเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วทำให้ปลาของเรานะ ไม่โดนน้ำพอไม่โดนน้ำทีเนี้ยเขาก็จะคาวค่ะ นี่เราก็จะได้ความหวานจากน้ำต้มปลาด้วยนะหรือว่าขาดเค็มนิดนึงจะใส่เกลือนะเพื่อให้รสชาติเข้มข้นค่ะ แล้วเราก็ชิมเลยค่ะ อร่อยลงตัวแล้วค่ะ มะเขือก็สุกแล้วเราก็มาใส่นี่ค่ะข้าวโพด ถั่ว แล้วเดี๋ยวเรารอค่ะให้เขาเดือดเมื่อทุกอย่างสุกแล้วใส่ใบมะกรูดกระชาย พริกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะหลังจากเดือดแล้วเราก็มาใส่ใบกะเพราเลยค่ะ ปิดท้ายเลยกดใบกะเพราให้จุ่มน้ำค่ะไม่อย่างนั้นนะเขาจะดำค่ะ และตามด้วยเนื้อปลาของเราเลยค่ะ ค่ะตามด้วยเนื้อปลาของเราเลยรับรองว่าปลาของเราไม่เละแน่นอนค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะปลาของเราสุกแล้วนะ เมนูง่ายๆเลยค่ะแกงยังไงให้ปลาของเราไม่เละแกงยังไงให้ปลาของเราไม่คาวเคล็ดลับง่ายๆแค่นี้เองถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ